ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริงๆเลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะ สำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริงๆเลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะ สำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริงๆเลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะ สำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริงๆเลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะ สำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริงๆเลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะ สำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริงๆเลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะ สำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริงๆเลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะ สำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริงๆเลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะ สำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริง ๆ เลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะสำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริง ๆ เลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะสำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริง ๆ เลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะสำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริง ๆ เลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะสำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริง ๆ เลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะสำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริง ๆ เลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะสำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริง ๆ เลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะสำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริงๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริง ๆ เลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะสำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริง ๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริง ๆ เลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะสำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริง ๆ กลิ่นหอมอบอวล รสชาติก็คงกลมกล่อม กินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ ๆ
ว้าว ไก่ต้มนี่มันอร่อยจริง ๆ เลยแฮะ บ้านใครลองทำกินแล้วบ้างคะสำหรับบ้านฉันชอบทำกินมากเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินไก่ต้มอบสมุนไพรด้วยกันจ้า
ไก่ต้มอบสมุนไพรนี่ดูน่าอร่อยจริง ๆ กลิ่นหอมอบอวล